วิทยาลัยเทคนิคบ้านค่าย สำนักคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ เป็นสถาบันการศึกษาที่จัดการศึกษาวิชาชีพ ในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือ ปวช และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส ในระบบทวิภาคี หรือ DVE หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
สำหรับการจัด พี พี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผู้เรียน จะต้องเรียนภาคทฤษฎี และปฏิบัติพื้นฐานในสถานศึกษา ส่วนการ ฝึกอาชีพจริงนั้นน่ะจะเข้าไปฝึกอาชีพในสถานประกอบการ โดยช่วงเวลาในการฝึกอาชีพเนี่ยไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของตัวหลักสูตร ในการฝึกอาชีพนั้นเนี่ยนักเรียนนักศึกษาจะต้อง ฝึกอาชีพ ตามความต้องการ ของสถานประกอบการ
ผู้เรียนที่จบการศึกษาในระบบทวิภาคีจะมีกรอบมาตรฐานคุณวุฒิใน สาม ด้านคือ หนึ่ง มาตรฐานในคุณลักษณะอันพึงประสงค์ สอง มาตรฐานในสมรรถนะทั่วไปและสมรรถนะวิชาชีพ สาม มาตรฐานในสมรรถนะอาชีพตรงตามความต้องการของสถานประกอบการผู้เรียนอาชีวศึกษาทวิภาคีทุกสาขาวิชาต้องได้รับการคัดเลือกร่วมกันระหว่างสถานศึกษากับสถานประกอบการที่ได้ลงนามความร่วมมือในการจัดการอาชีวศึกษาทวิภาคีซึ่งผู้เรียนจะต้องทำสัญญาการฝึกอาชีพกับสถานประกอบการและออกไปฝึกอาชีพตามแผนการฝึกอาชีพที่สถานศึกษากับสถานประกอบการทำร่วมกันตลอดหลักสูตรเป็นระยะเวลาไม่ต่ำกว่ากึ่งหนึ่งของเวลาเรียนตามหลักสูตรสถานประกอบการจะเตรียมครูฝึกที่เชี่ยวชาญตามมาตรฐานครูฝึกวัสดุอุปกรณ์เครื่องมือที่มาตรฐานควบคุมดูแลการฝึกอาชีพและวัดผลประเมินผลการฝึกอาชีพให้เป็นไปตามแผนการฝึกอาชีพและมาตรฐานของหลักฐานแต่ละระดับโดยมีครูนิเทศของสถานศึกษาร่วมกันนิเทศติดตามตลอดช่วงเวลาการฝึกอาชีพในช่วงเวลาที่ผู้เรียนที่ได้รับการคัดเลือกและเรียนอยู่ในสถานศึกษาผู้เรียนจะได้รับการพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์เช่นระเบียบวินัยความรับผิดชอบความมุ่งมั่นอดทนคุณธรรมจริยธรรมนิสัยอุตสาหกรรมและด้านสมรรถนะพื้นฐานวิชาชีพที่สอดคล้องตรงกับความต้องการของสถานประกอบการซึ่งเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนออกไปฝึกอาชีพในสถานประกอบการ
ก็อยากจะแจ้งกับผู้ปกครองทุกท่านนะครับว่าการเรียนทวิภาคีการเรียนปวชหรือปวสนั้นจบมาแล้วเนี่ยสามารถทำงานได้เลยนะครับซึ่งค่านิยมในในในบ้านเราจริงๆแล้วคือปริญญาตรีแต่ผมผมกลับมองว่าการเรียนปวชหรือปวส นั้นนะครับสามารถทำงานได้เร็วกว่าโดยเฉพาะงานบริการนั้นเนี่ยเป็นงานที่ต้องอาศัยประสบการณ์น้องๆจบปวชมาอายุสิบแปดพอมีประสบการณ์ทำงานสักสี่ปีเนี่ยก็สามารถทำงานได้แล้วแล้วจะมี อนาคตที่ดีกว่าไปเรียนปริญญาตรีซึ่งน้องๆที่เรียนจบปวชจริงๆเนี่ยก็สามารถทำงานด้วยเรียนไปด้วยได้นะครับสามารถจบได้พร้อมเพื่อนแล้วพอจบพร้อมเพื่อนเนี่ยก็จะทำให้ เรามีประสบการณ์มากกว่าพร้อมที่จะโตไปได้ก้าวไกลกว่าครับ
นักศึกษาที่เข้าร่วมศึกษาระบบทวิภาคีมีโอกาสดีๆหลายๆอย่างค่ะ เช่นได้มีโอกาสไป ฝึกงานไปเรียนงานในสถานประกอบการซึ่งโดยปกติแล้วจะไม่มีโอกาสเข้าไปแม้แต่จะเข้าประตูเขาเขาไม่อนุญาตแต่โครงการนี้ทำให้นักศึกษามีโอกาสได้ไปเรียนรู้ได้ไปพัฒนา ตัวเองทำให้มีศักยภาพและมีการพัฒนาตัวเองพร้อมที่จะ เข้าทำงานเมื่อเราเรียนจบ นะคะหรือถ้าเราจะศึกษาต่อก็มีสถาบันอุดมศึกษารองรับ ซึ่งเป็นอะไรที่มีความพร้อมค่ะมีรายได้จากการทำงานได้รับความรู้มีโอกาสมีอนาคตที่ดีและสดใส มีความมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะแล้วก็อยากจะเชิญชวนนะคะ น้องๆนักเรียนนักศึกษา ที่กำลังมองหาสถานที่เรียนอยู่ แล้วก็รวมถึงท่านผู้ปกครองนะคะ ไม่ต้องลังเลค่ะที่นี่ดีที่สุดสำหรับบุตรหลานของท่านค่ะ
อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆน้องๆที่อยากมีอนาคตอย่างหนู มาเรียนอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี เรียนดีมีรายได้ระหว่างเรียนขอบคุณค่ะ
สำหรับความมุ่งหวังที่จะให้นักศึกษาที่เรียนแบบทวิภาคีนั้นมีความพัฒนาก็คงแบ่งไปเป็นสัดส่วนอย่างนี้นะครับ ในส่วนที่หนึ่งก็คือเรื่องของทักษะเฉพาะ เพราะว่าประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยก็มีความต้องการช่างฝีมือนะครับหลายประเภทด้วยกัน โดยเฉพาะประเทศที่กำลังพัฒนา อยากจะให้พัฒนาเรื่องของภาษานะครับ เพราะว่านอกจากภาษาท้องถิ่นที่เราพูดกันแล้ว ภาษาอังกฤษแล้วนะครับ ก็ควรจะต้องพัฒนาภาษาประเทศเพื่อนบ้านด้วย ที่สำคัญที่เขาไม่ใช้ภาษากลางเป็นภาษาอังกฤษ ถัดมาคือเรื่องของพัฒนาเรื่องศักยภาพ เรื่องการสื่อสารเรื่องของ ไอ ที ต่างๆนะครับ ผมถือว่าอันนี้เป็นสาระสำคัญของนักศึกษาแบบทวิภาคีของประเทศไทยเราในท้ายที่สุดเลยความร่วมมือต่างๆนะครับของทุกหน่วยงาน ที่จะสร้างให้ ความมุ่งหวังนั้นไปสู่ความสำเร็จก็คงจะต้องพวกเราทุกคนนะครับช่วยกันหน่วยงานทุกหน่วยงานนะครับช่วยกันให้มีความสำเร็จรุ่ล่วงไปและผมเชื่อเหลือเกินว่าการพัฒนาการศึกษาของไทย และที่สำคัญแบบทวิภาคีนั้นเนี่ยจะมีความเจริญรุ่งเรืองต่อไปครับแล้วก็หวังว่านะครับประเทศเพื่อนบ้านเรากับเรานั้นคงจะมีการแลกเปลี่ยนแรงงานซึ่งกันและกันนะครับ
ครับสำหรับผู้ที่เรียน อาชีวศึกษาระบบทวิภาคีเนี่ยเมื่อเรียนจบหลักสูตรแล้วเนี่ยผู้เรียนจะเป็นผู้มีความรู้ความสามารถ ตรงความต้องการของสถานประกอบการ มีค่าตอบแทนในการจ้างงานเนี่ย สูง แล้วก็มีความมีความสามารถก้าวหน้าในวิชาชีพไปด้วยดี สรุปแล้วเนี่ยผู้เรียนในศึกษาการศึกษาระบบทวิภาคีเนี่ย ก็จะ เป็นระบบที่เรียนดีมีรายได้ระหว่างเรียน จบแล้วมีงานทำทันทีแล้วก็มีความก้าวหน้าในวิชาชีพตัวเองเรียน
การเรียนในสายอาชีวศึกษาทวิภาคี โดยสรุปแล้วเป็นระบบที่เรียนดี มีรายได้ จบแล้วมีงานทำ มีความก้าวหน้าในอาชีพ